การเจรจาธุรกิจกับชาวญี่ปุ่น วันเจรจาธุรกิจ อีก10 นาที เอกสารกับนามบัตรพร้อม
การเข้าร่วมการประชุมนะครับ คนญี่ปุ่นถือว่าการตรงต่อเวลาเป็นสิ่งสำคัญ เป็นการให้เกียรติกัน การมาสายถือเป็นการไม่แสดงความรับผิดชอบและไม่ให้เกียรติกันนะครับ เราควรเตรียมตัวให้พร้อมหรือมาก่อนเวลาประมาณ 5-10 นาที การแต่งกายนะครับ เป็นสิ่งสำคัญ ควรลดความเป็นตัวเองหรือแฟชั่นลง เพราะสิ่งที่บริษัทญี่ปุ่นมองเห็นเป็นอย่างแรกนะครับ ก็คือเครื่องแต่งกาย บุคลิกภาพและท่าทาง ผู้ชายนะครับ ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อย เป็นทางการ ควรติดกระดุมเสื้อด้านนอกด้วย จัดทรงผมให้เรียบร้อย และโกนหนวดเคราให้ดูเรียบร้อยไม่รกจนเกินไปนะครับ ส่วนผู้หญิงต้องแต่งตัวให้ดูดี เรียบร้อย และเป็นทางการเพื่อแสดงถึงบุคลิกภาพนะครับ ควรแต่งหน้าบางๆ ไม่ทาเล็บสีจัด และจัดทรงผมให้เรียบร้อย
ดิฉันพนิตาจากบริษัทโซกุ๊ดจำกัดค่ะ
ผม เล จากบริษัทโยชิโนะ จำกัด
การทักทายของคนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นจะทักทายด้วยการโค้งคำนับ การทำความเคารพแบบญี่ปุ่นมีอยู่ 3 ระดับใหญ่ๆ 1. การโค้งคำนับ 15 องศา ทักทายทั่วไป 2. การโค้งคำนับ 30 องศา ทำความเคารพหัวหน้างานหรือลูกค้า 3. การโค้งคำนับ 45 องศา การให้ความเคารพกับผู้ใหญ่ ส่วนใหญ่ใช้กรณีขอบคุณหรือขอโทษ
การแลกนามบัตรนะครับ เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพราะทำให้รู้ข้อมูลของกันและกัน การถือนามบัตรต้องถือที่ขอบนามบัตร สามารถรับ ส่ง นามบัตรด้วยมือข้างเดียวหรือทั้งสองข้างก็ได้ โดยหันข้อมูลให้อีกฝ่ายเห็น เมื่อได้รับนามบัตรแล้ว ควรดูข้อมูลในนามบัตร ไม่ควรเก็บนามบัตรเมื่อได้รับทันที
โดยบริษัทของเรานะคะสนใจวัตถุดิบอาหารทะเลจากทางบริษัทของคุณ อยากให้ทางบริษัทของคุณค่ะมาร่วมเป็นคู่ค้ากับทางเราค่ะ โดยเรามีข้อเสนอนะคะคือให้คุณส่งวัตถุดิบมาให้เราเดือนละ5 ครั้งค่ะ การเจรจาธุรกิจกับชาวญี่ปุ่น ไม่ควรแสดงสีหน้าและท่าทางออกมือออกไม้มากจนเกินไปในขณะคุยธุรกิจ
ในระหว่างการเจรจากับคนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นมักจะเงียบหลังจากการที่เรานำเสนอข้อมูลไปแล้ว แต่นั่นไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธหรือยอมรับ แต่คนญี่ปุ่นกำลังพิจารณาไตร่ตรองข้อมูลที่ได้รับมา บริษัทของผมคิดค่าส่งออกครั้งละ60,000 เยน
การเจรจาไม่ควรยกมือหรือพูดแทรกขณะอีกฝ่ายกำลังพูด เพราะคนญี่ปุ่นถือว่าเป็นเรื่องที่เสียมารยาทอย่างมาก ถ้าทางเราขอให้คุณส่งวัตถุดิบมาให้ทางเราเดือนละ3ครั้งแทน ให้คุณช่วยลดค่าขนส่ง 15% หน่อยได้ไหมคะ
ผมขอพิจารณากับทีมงาน และจะติดต่อคุณกลับมาอีกรอบนะครับ การเจรจาครั้งแรกจะเป็นการรับรู้ข้อมูลและเนื้อหาทั้งหมดก่อน เพราะคนญี่ปุ่นจะเน้นการทำงานเป็นทีม จึงต้องนำข้อมูลกลับไปปรึกษาผู้ที่เกี่ยวข้องก่อนทำการตัดสินใจ
หากต้องการความสำเร็จในการติดต่อธุรกิจนะคะ ต้องสังเกตและเข้าใจภาษากายของคู่สนทนาให้ดี ทั้งรูปแบบเจรจาจะดำเนินไปอย่างเชื่องช้า ซึ่งในการบรรลุข้อตกลงทางธุรกิจจำเป็นต้องอาศัยความเชื่อใจและการไว้วางใจซึ่งกันและกันค่ะ